ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวครับผม เป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งเพิ่งทำเสร็จครับ เป็นเตาจีน สามหัวเตาครับผม เตาจีนสามหัวเตาเป็นงานสั่งทำของลูกค้าครับ อันนี้ก็ ใช้ไฟแรงๆครับ อันนี้รวดเร็วทันใจนะครับผม โครงหัวเตาก็เป็น เหล็กหล่อครับ หนักๆเลยครับตัวนี้ใช้นานๆครับ หัวเตาแก๊สก็เป็นหัวเตา เค บี เจ็ด ครับผม เค บี เจ็ด ครับผม อันนี้ก็เป็นรุ่นมีรางน้ำนะครับผม มีก๊อกน้ำติดในตัวครับผม ไม่ต้องไปเจาะผนังให้วุ่นวายครับ ตัวนี้เราติดตรงนี้เลยครับผม ด้านหลังก็มีรางระบายน้ำให้ครับผม รุ่นนี้ ถ้ามีรางระบายน้ำเนี่ยมันก็จะมีตัว อุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเป็น ถังดักไขมันครับผม อันนี้ก็จำเป็นต้องมีครับผม ก็จะมี ต่อท่อน้ำเข้าตรงนี้ครับ เป็นเกลียวสองนิ้วเกลียวในครับผม ก็ต่อทั่วไประบบประปา ด้านนี้ก็จะมีตัวน้ำทิ้งครับ ปล่อยลงสู่คลองนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีตัว ติดตั้งบอลวาล์วครับผม ทางด้านนะครับผม มาดูด้านในครับผม ก็จะมีตะแกรง รองรับเศษอาหารนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้ครับทางดักไขมัน อันนี้ก็เป็นชุดวาล์วเหมือนเดิมครับ เป็นชุดวาล์วก้านโยกครับผม อุตสาหกรรมครัวหนัก อันนี้ก็ไซส์อยู่ที่หน้า หน้าลึกเนี่ยครับ หน้ากว้างเนี่ยเจ็ดสิบห้าเซน ความยาวอยู่ที่สองเมตรครับผม จากพื้นถึงท็อปเนี่ยอยู่ที่แปดสิบเซนครับผม ก็สนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ที่ร้านชอชัยโยเครื่องครัวสแตนเลส ร้านของเราก็ตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับผม เบอร์ติดต่อก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ สอง หรืออีกเบอร์หนึ่งก็ ศูนย์ หก สี่ สาม สาม สี่ สี่ แปด หก ศูนย์ ก็ยังไงก็ทักกันเข้ามาได้ครับผม ขอจบรีวิวสินค้าไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ